สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าระวังเข้าใจผิดเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่มีท่านผู้ชมไปชมคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วจำนวนมากอยู่ อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเดือนพฤษภาคม 63เนี่ยจะมีเงินเข้า จริงๆไม่ใช่เงินเข้านะครับเดือนพฤษภาคม 63เนี่ยไม่มีรายการใดๆเลยนะครับ เดือนพฤษภาคม 63เนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีรายการเงินที่จะเข้าตามปกติไม่มีอะไรหวือหวาแต่ที่ท่านไปดูนั้นมันเป็นคลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อเป็นคลิปเมื่อปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมจะมีเงินเข้ามากเลยนะหลายรายการเพราะนั้นอย่าไปหลงเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอาคลิปเก่ามาลงทำไมก็จะขออธิบายให้ทราบว่า เรื่องคลิปนะ มัน เดี๋ยวจะอธิบายเป็นตอนว่ามันอยู่ในนั้นมันอยู่ใน YouTube ตลอดไปนะครับพอถึงเดือนที่ เราลงคลิปมันจะโชว์ขึ้นมาอีกครั้งมันถึงวันเกิดของคลิปอ่ะพูดง่ายๆ คลิปไหนที่เราลงไปในเดือนเมษาเนี่ย คลิปไหนที่มีคนดูมากหน่อยนี่พอถึงใกล้ๆวันของเดือนเมษาที่เราเคยลงมันจะโผล่ขึ้นมาให้คนเห็น คลิปมันจะอยู่ในนั้นตลอดไปนะครับ เอาคลิปนี้ครับดูครับ ขณะนี้นี่ คนดูคลิปนี้มากครับแต่เป็นคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ชื่อคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อคลิปชื่อว่า เดือนพ.ค.เพิ่มวงเงินทุกบาท500และพิเศษอื่นๆเพียบอยู่ในนี้เดือนพฤษภาเมื่อปีที่แล้วมันมีเงินเข้าหลายอย่างมาก แล้วก็เข้าตามนั้นแหละครับ แต่มันไม่ใช่ปีนี้ถ้าหลงไปดูคลิปนี้หนึ่ง จะอารมณ์เสียเพราะดูไปดูไปก็จะรู้ว่ามันเป็นของปี62มันไม่ใช่ปี63แล้วก็จะมาด่าอีกว่าเอาคลิปเก่ามาลงจริงๆแล้วไม่ได้เอาคลิปเก่ามาลงนะครับคลิปมันอยู่ในนั้นตลอดถ้าเราอยากรู้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปใหม่คลิปเก่าเราก็ต้อง ดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปเป็นนะครับสมมุติว่าเรากดดูคลิปนี้นะครับกดดูเอามือกดที่ คลิปรูปคลิปนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ามาในชมคลิปนี้คลิปนี้ก็แสดงอยู่ในโทรศัพท์ของท่านแบบนี้ ทีนี้ชื่อคลิปจะอยู่ข้างล่างคลิปนะครับตรงนี้ชื่อคลิป ตรงที่จะกดวันเดือนดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปมันจะอยู่ตรงนี้มันจะเป็นสีดำๆทึบเล็กๆถ้าสีดำๆทึบเล็กๆเนี่ยหันหัวแหลมลงข้างล่างเราจะไม่รู้ว่าคลิปนี้นี่เขาเผยแพร่วันที่เท่าไหร่เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าคลิปนี้เขาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เป็นคลิปเก่าตั้งแต่ปีไหนแล้ว นะ เราก็เอามือมากดตรงสามเหลี่ยมดำๆตรงนี้กดตุ๊บทีหนึ่งนะครับ สามเหลี่ยมดำๆตรงนี้ ปุ๊บเมื่อกดปุ๊บสามเหลี่ยมดำๆตัวนี้เขาจะหันหัวขึ้น แต่วันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปจะโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับคลิปที่ท่านพากันดูมากๆเกี่ยวกับเดือนพฤษภาคมมีเงินเข้าบัตรนะ เขาเผยแพร่ตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2019 ก็คือเมื่อปีที่แล้ว 29 เมษายน 2019 ก็คือ 2562 นะครับ อยู่ในนี้มันจะมีลิงก์ให้กดโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป นอกจากลิงก์ให้กดแล้วเขาจะมีคำอธิบายใต้คลิปเกี่ยวกับคลิปนี้ในบางเรื่องในบางคลิปนะครับแต่คลิปนี้มีเฉพาะลิงก์นะฮะให้กดดูเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอามือไปกดตรงนี้ซ้ำอีกมันก็จะหันหัวลงนะครับ พอหันหัวลงวันเดือนปีที่ โชว์ก็หาย ถ้าเขาหันหัวลงวันเดือนปี ที่เผยแพร่คลิปหายถ้าเราอยากดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปอีกเราก็กดตรงนี้ซ้ำอีก พอกดซ้ำอีกปุ๊บวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปก็จะโชว์มาแต่ ลูกศรก็จะหันหัวขึ้นนี่แหละครับตรงที่กดดูวันเผยแพร่คลิปถ้าเรากดดูตรงนี้เป็น1เราจะรู้ว่าวันเผยแพร่คลิปวันที่เท่าไหร่2คำอธิบายใต้คลิปคืออะไร3ลิงก์ให้กดอะไรจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่หลงไปดูคลิปนี้ก็ขอให้ทราบไว้ว่ามันเป็นคลิปเก่าแล้วอย่ามาด่า เจ้าของช่องว่าเอาข่าวเก่าไปลงใหม่ไม่ใช่ครับธรรมชาติของ YouTube นี่ว่าเราลงคลิปไหนไปแล้วมันจะอยู่ใน YouTube ตลอดไป พอใกล้ๆวันที่มันเผยแพร่คลิปของแต่ละปีมันจะโชว์ลอยขึ้นมาให้คนเห็น ถ้าคนไปดูคลิปแล้วดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปไม่เป็นก็จะอารมณ์เสียนะครับ ก็เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ทีนี้ ก็มาดูต่อทีนี้ถ้าท่านผู้ชม อยากจะรู้ว่า เมื่อกี้นี่ผมพูดจริงไหม นะ ก็ไปส่องช่องใครก็ได้เขาเรียกว่าส่องช่องว่าที่ผมพูดมันเรื่องจริงไหมคือคลิปตั้งแต่เขาเริ่มทำช่อง YouTube มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคลิปอยู่กี่คลิปมันจะอยู่ในนั้นหมดเลย ไม่ไปไหน เพราะลักษณะการทำช่อง YouTube นี่ คลิปตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปปัจจุบันเนี่ยเขาให้เอาเก็บไว้ในนั้นหมดเพราะเขานับสถิติ นะครับ นับสถิติการทำช่องนะครับ วิธีที่ท่านอยากจะส่องช่องเอาช่องตองพรพรหมเลยง่ายๆเลยครับ นี่สมมติว่าโทรศัพท์ของท่านนะครับท่านก็เชื่อมต่อเน็ต Wi-Fi ก็ได้หรือว่าเชื่อมต่อเน็ตตัวเอง ทางซิมก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็มาหน้านี้ก็เอามือมากดตรงนี้ครับตรงที่มันมี YouTube นี่ กดเข้าไปปั๊บนะครับ กด YouTube เลย กดเหมือนกดเข้าดู YouTube มันก็จะเข้ามาช่อง YouTube นะครับ ทีนี้ ท่านก็เอามือไปกดตรงใสๆด้านบนนี่ตัวนี้เป็นการค้นหา ถ้ากดตรงนี้มันจะค้นหาคลิปก็ได้พิมพ์ชื่อคลิปเข้าไปก็ค้นหาจะเห็นคลิปพิมพ์ชื่อช่องเข้าไปมันก็จะเห็นช่องเอาแล้วจะส่องช่องตองพรพรหมแต่ทีนี้ ดูว่ามี แล้วก็มือกดตรงนี้ปุ๊บครั้งหนึ่งนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะ มีคำว่าค้นหาใน YouTube อันนี้สามารถค้นหาช่องก็ได้ค้นหาชื่อคลิปก็ได้ตามคลิปมันจะสีแดงกับพริบกับพริบอยู่ตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์คำว่าตองแล้วก็เว้นวรรค2ครั้ง กดตองแล้วเว้นวรรค2ครั้งแล้วก็พิมพ์คำว่าพรพรหมเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็เอามือมากดตรงนี้ค้นหาครับกดปุ๊บ มันจะวิ่งเข้ามาช่องตองเลยครับ ตองพรพรหม ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามเลย คำว่าติดตามจะสีแดงนะครับ การกดติดตามความหมายของการกดติดตามคืออะไรจะเล่าให้ฟังถ้าใครกดติดตามปั๊บแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนปั๊บนี่ คนคนนั้นพอช่องนี้ขึ้นคลิปใหม่เมื่อไหร่ คนคนนั้นจะรู้เลยว่า มันจะมีแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ท่านว่าขึ้นคลิปใหม่แล้วนะครับ แล้วท่านเปิดเข้าไปใน YouTube ก็จะเห็นขึ้นคลิปใหม่ก็กดดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะติดตามอยากจะดูคลิปใหม่ๆของช่องตองพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วใครที่ยังไม่เคยกดติดตามอะไรก็กดตรงนี้ปั๊บ ถ้าเรากดปุ๊บจากคำติดตามสีแดงๆขั้นตอนต่อไป สีแดงๆก็จะกลายเป็นสีดำบอกติดตามแล้วทีนี้ก็กดกระดิ่งกดกระดิ่งกดทำไมกดรับการแจ้งเตือนว่าเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะรู้ก็กดกระดิ่งเสร็จแล้วก็กดคำว่าทั้งหมด คลิปทั้งหมดที่เราขึ้นใหม่ ท่านจะรู้เลยทันที ทีนี้พอท่านกดเข้ามาใหม่ครั้งหน้ามันก็ไม่ต้องกดติดตามยากเพราะว่า ถ้าจะส่องช่องตองพรหมอีกครั้งหน้ากดเข้ามาถึงขั้นตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยไม่ต้องกดติดตามซ้ำกดติดตามเพราะกดครั้งเดียวทีนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปถ้าอยากดูวิดีโอว่าในช่องตองพรพรหมเนี่ยมีวิดีโอกี่วิดีโอมีเยอะไหมก็อ่านดูเลยครับนี่ ตั้งแต่เริ่มตั้งช่องมาจนถึงทุกวันนี้เขาจะเขียนว่า วิดีโอ696วิดีโอ696ก็คือมีวิดีโอทั้งหมดจนถึงวันนี้นี่696รายการ แล้ววิดีโอไหนเป็นวิดีโอใหม่ล่าสุดและวิดีโอไหนเป็นวิดีโอที่เก่าที่สุดคือขึ้นครั้งแรกเลยก็เอามือกดที่รูปเจ้าของช่องเขาเนี่ยครับกดตุ๊บไปครั้งหนึ่ง ก็จะเด้งมาหน้านี้ทีนี้ พอเด้งมาหน้านี้ เราก็เอามือกดคำว่าวิดีโอตุ๊บเลยกดวิดีโอครั้งหนึ่งเอามือกดตรงนี้ พอเอามือกดตรงนี้เราจะรู้เลยวิดีโอที่อยู่บนสุดก็คือวิดีโอที่ขึ้นใหม่ล่าสุดเลย นี่วิดีโอใหม่ล่าสุดจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราอยากดูวิดีโอที่เก่ากว่านี้เราก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆวิดีโอที่อยู่ล่างสุดนู่นจะเป็นวิดีโอแรกวิดีโอที่อยู่บนสุดจะเป็นวิดีโอ ใหม่ล่าสุดทีนี้การดูคลิปย้อนหลังเราอยู่ดูคลิปไหนแล้วก็มือกดเลยก็จะดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ นี่ เอาท่านก็ลองส่องช่องตองพรพรหมดูว่ามีคลิป เก่าลอยอยู่ในนั้นกี่คลิปทีนี้มาดูคลิปเจ้าปัญหา เลื่อนไปเลื่อนมาจนหาคลิปเจ้าปัญหาให้เจอ ทีนี้มาดูคลิปเจ้าปัญหาที่คนดูคลิปเก่าแล้ว เข้าใจผิดนี่ไง คลิปนี้ขณะนี้คนกำลังดูมากเลยชื่อคลิปเขาบอกว่าเดือนพอจุดคอจุด เพิ่มวงเงินทุกบัตร500และพิเศษอื่นเพียบ ถ้าคนหลงไปดูคลิปนี้ก็จะคิดว่าเดือนพฤษภาปีนี้จะมีเงินเข้าบัตรจำนวนมากมายมหาศาลเงิน ค่าเทอมบุตรเงินเกษตรกร 1,000 เงินผู้พิการอะไรเยอะแยะเลยถ้าดูตามนี้ ไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นคลิปเก่าของปี62นะครับ ถ้าเรามือกดตรงนี้เข้าไปดูปุ๊บนี่ ถ้าเรามือกดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูปุ๊บ คลิปนี้จะเป็นแบบนี้จะเห็นว่าชื่อคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ วันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปเราจะไม่รู้ เราต้องกดตรงนี้ก่อนถึงจะรู้กดปุ๊บนะครับพอกดปุ๊บนี่ ทึบๆสีสามเหลี่ยมนี่ก็จะหันหัวขึ้นวันเดือนปีก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าเป็นคลิปเก่า ซึ่งคลิปจะอยู่ในนั้น ตลอดไปพอใกล้ถึงวันที่เขาเผยแพร่คลิป ใกล้ถึงวันที่เขาเผยแพร่คลิปเดือนเมษายนมันจะลอยมาให้คนเห็นอีก ถ้าเรากดวันดูวันเผยแพร่คลิปไม่เป็นก็จะดูคลิปเก่าแล้วก็จะรู้สึกเซ็งนะครับ ก็หวังว่าท่านจะ ส่องช่องเป็น งั้นก็ไปลองส่องช่องอื่นดู จะมีคลิปเยอะแยะมากมายแบบนี้แหละครับเป็นพันๆไอคนที่ทำช่องมานานแล้วหลายปีนี่มีเป็น 2-3 พันคลิปนะครับ แต่ช่องตองพรพรหมนี่ประมาณ600เพราะว่าเพิ่งทำมาไม่นานครับ ทำประมาณ2017หรือ18นี่แหละช่วงปีแรกๆก็ไม่ค่อยขึ้นคลิปมาขึ้นคลิปมากก็ปี 2019 มานี่เองเพราะว่าสร้างรายได้ได้ จาก YouTube นะครับ อ้าวก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าท่านดูแล้วเข้าใจผิดว่าเดือนพฤษภาคม63จะมีเงินเข้า เยอะแยะ อันนั้นเป็นเพราะว่าท่านดูวันเผยแพร่คลิปไม่เป็นต่อไปคงจะดูเป็นนะครับคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่าก็จะรู้นะครับ เรื่องเดียวกันนี่ถ้า วันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปใหม่กว่า มันจะอัปเดตของเก่านะครับ สมมติว่าเรื่อง เยียวยา500กด ลงทะเบียนเอาเงิน500ที่รัฐบาลแจก 5,000 นะเยียวยา 5,000 โควิดนี่ สมมติว่าเรื่องเดียวกันนี่ปุ๊บนี่ สมมติว่าคลิปเขาขึ้นวันที่1เมษายนนี่ เรื่องเดียวกันนี่ถ้าเขาขึ้นวันที่5เมษายนนี่ ไอ้ของเก่าวันที่1เมษายนมันจะเริ่มไม่จริงเลยเพราะว่าวันที่5เมษายนมันมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะนั้นเวลาดูคลิปเรื่องเดียวกันเนี่ยต้องดูวันเดือนปีที่เผยแพร่ตัวไหนวันเดือนปีที่เผยแพร่ ใหม่กว่า จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องกว่าคลิปเก่าเสมอเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ